เออให้ได้แบบนี้สิว่าแมนยู เอ้ามึงปล่อยได้ไงอ่ะ โอ้โดนเลยแมนยูอะไรเนี่ยเร็วๆรีบทำแต้มเว้ย สวยกันนะโชว์ให้ได้อย่างนี้สิวะอืมเอ้า ล้ำหน้าโอ้ย เฮ้ยแมนยูเร็วๆดิรีบทำแต้มก่อนจะหมดเวลา
For in the middle, dangerous cross, very dangerous.
เออเสมอ ก็ได้เหี้ยอย่างนั้นก็ได้แต้มวะ
Drops to Mitoma.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Mitoma whips it, should be for the Albion. Adingra. Oh, he digs it across, should be the match-winning moment.
โดนเฉย โดนช่วงทดเวลาเจ็บอีกโอ้
ペレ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 。ペレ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 。
ฮัลโหลมึงโทรมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ คือบ้านกูยุงมันเยอะอ่ะ กูควรทำยังไงดีวะเพื่อน
มึงก็ซื้อใบก้อนมาฉีดดิมึงงงเคี้ยอะไรเนี่ย
เอาเหรอ แล้วถ้าแมนยูเนี่ยใบอะไรดีอ่ะเพื่อน ใบตันปะ <laughs>
โอ้ล้อหาป้านป้ามึงเหรอ
เฮ้ยเมื่อคืนน่ะมึงฝันดีเปล่าวะ
พูดมากว่ะ
อ้าวนักเรียนเงียบๆวันนี้นะครูจะมาสอนเรื่องใบโอเคไหม
เรื่องเหี้ยอะไรวะ
เอาล่ะเจอยุงเยอะๆเราควรใช้อะไรนักเรียน
ไปก่อนครับ ไปก้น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 
ถ้าเราจะล้างจานเราใช้อะไรดี
สกอตไบครับสกอตไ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 บ
โอ้นักเรียนเก่งนะเนี่ยและถ้าแมนยูล่ะต้องใช้อะไร
ไบตันครับไบตัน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 พ่อคุณสิ จานครับจานมาสอนอะไรเนี่ย
เออจาก็สอนปกตินะบ๊อบ จาไม่ได้พูดอะไรผิดปกติเลยนะ
เอาเมื่อกี้ผมเห็นจานพูดว่าไบตันไบตันอ่ะ
อะไรเนี่ยบ๊อบ ครูกำลังสอนคณิตอยู่เลย เธอเนี่ยน่าจะติดเกมมากเกินไปแล้วนะบ๊อบโอเคงั้นเดี๋ยวจารย์จะเซ็นใบลาออกให้บ๊อบนะอืมดูทรงแล้วเนี่ยบ๊อบไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่พวกมึงอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ไบตันพูอ่ะไอ้เหี้ยเข้ เฮ้ยเซ็งชิบหาย โดนล้อแล้วยังโดนไล่ออกอีก ชีวิตกูมีอะไรดีบ้างวะเนี่ย กูฟังเพลงดีกว่า เฮ้ย เออ น้องคะ เออ อะไรครับ เออ ช่วยหยิบใบอันนั้นได้ไหมคะ อะไรนะครับ ช่วยหยิบใบอันนั้นนะคะ ไบตัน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  อีดอก มึงจะล้อแมนยูใช่ไหมฮะ อีเวน อยู่ตรงไหนกูโดนล้อทุกวันเลยไอ้เหี้ยเข้ กูทำอะไรผิดวะ หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่นะ แม่งโคตรหนาวเลย กูอยู่ที่โคโลกเหนือ แต่แม่งแมนยูไม่หนาวแบบนี้บ้างวะ ไอ้หนูเอ้ย เฮ้ย ใครเรียกวะ ไอ้หนู อ้าวสวัสดีครับลุง ลุงมาทำอะไรเนี่ย
ก็พอดีลุงอาศัยอยู่แถวๆเนี้ยนะ แล้วหนูมาจากไหนหรือ
อ๋อ ผมโดนล้อครับ
โดนล้อเรื่องอะไรเหรอไอ้หนู
เรื่องฟุตบอลนะครับ ผมเชียร์แมนยูแล้วโดนล้อครับ
อ๋อ ที่โดนใบตาลกดไปสองหนึ่งอ่ะเหรอ
อ้าไอ้เหี้ยกูโดนล้อเยี่ยว
อ้าวไอ้หนูไปไหนแล้วเนี่ย
ไบตัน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 
ที่โดนใบตาลกดไปสองหนึ่งอ่ะเหรอ
ช่วยหยิบไปนั้นนะคะ นี่กูฝันใช่ไหม เป็นเพราะไอ้นั่นเลย เป็นเพราะไอ้เบิ้ม กูต้องจัดการมาซะหน่อยแล้ว
ペレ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 。
เฮ้ย ไอ้เบิ้ม
เอาหวัดดีเพื่อน มีอะไรเหรอ
มึงมาเจอกูตรงสนามมวยหน่อยดิ
เฮ้ย มีอะไรวะ
ไอสัตว์แมนยูกูแพ้ เป็นเพราะมึง เพราะมึงชอบล้อไอเวน
เอาแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะเฮียโทษไม่ได้มันกากอ่ะ
ได้ กากใช่ไหม งั้นมึงเจอดีแน่
เฮ้ย ไอ้หนูสองคนตรงนั้นน่ะ มึงหยุดก่อน ไอชิบหายกูไม่ได้นอนเลยเวน
อ้าว คุณลุงที่อยู่บนเขานี่
ก็ใช่ไง กูก็ตามหามึงทั้งนาน ชิบหายหาไม่เจอสักที ลุงเข้าใจนะว่าหนูเชียร์แมนยูเนี่ย เอออีกคนนึงน่าจะลิเวอร์พูลใช่ไหม เข้าใจแหละว่าสองทีมนี้มันไม่ถูกกันแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แต่ว่าลุงเนี่ยเชียร์อาร์เซนอลนะนะ ทีมหนูๆที่เชียร์เนี่ยเคยได้แชมป์ลายพายบ้างไหม <laughs> <laughs> เอาล่ะเอาล่ะ อย่าใช้ความรุนแรงในการตัดสินกันเลย เพราะว่า อีกไม่นานก็จะแดงเดือดแล้ว เพราะฉะนั้น รอดูดีกว่า ส่วนอาร์เซนอลของลุงเนี่ยก็ขอจ่าฝูงก่อนนะ ไอเด็กโง่ <laughs>
โอเคนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกหรือเหยียดหยามอะไรทั้งสิ้นนะครับ อืม ก็ มันจะใกล้แดงเดือดแล้วก็ผมขอทายสกอร์ไว้เลยแล้วกันนะครับ ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ อืม โดยที่ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้นะ อืม ผมคิดว่าน่าจะชนะ ห้าศูนย์ ครับ อันนี้แบบมองเป็นกลางๆเลยนะครับ อืม กลางจริงๆนะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย